อาหารไทย 5 เมนูครับพี่เต็นครับคุณผู้ฟังฮะติดอันดับ100เมนูที่ดีที่สุดในโลกนี่
อืม โอ้โฮ
อันนี้ไม่ใช่เว็บไซต์ทั่วไปด้วยนะ TasteAtlas นะครับเป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับการจัดอันดับอาหารชื่อดัง
ค่ะ อา ใช่นะคะนะคะก็คัดเลือกอาหารท้องถิ่นดั้งเดิมที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยมาจัดอันดับ
อืม อืม
แล้วเขาเฟ้นเมนูมาถึง10,927 รายการนะคะ
โอ้โหไม่ธรรมดาจริง
มีคนให้คะแนนกันเป็นแบบแสนอะ
คือปกติเนี่ยเวลาพูดถึงเมนูยอดนิยมในอดีตที่ผ่านมาคนก็มักจะคุ้นชินกับเมนูที่เรามักจะไปขายฝรั่งอ่ะขายนักท่องเที่ยวต่างชาติ
อืมอืม อืม ต้มยำกุ้ง
อ่ะเช่น ต้มยำกุ้ง
อืมผัดไทยเออ
ผัดไทย ส้มตำ
เออ
แต่เมนูที่ได้อันดับหนึ่งสูงสุด
ค่ะ
เป็นเมนูที่หลายคนมักจะบูลลี่เขาบ่อยๆว่าเขาเป็นเมนูสิ้นคิด
ทำไม คือ
ผัดกะเพรา
ว้าย
การจัดอันดับช่วงหลังๆของการท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของสตรีทฟู้ดมากยิ่งขึ้นหรือว่าอาหารริมทางมากยิ่งขึ้น
อืม อืม พูดแล้วน้ำลายมาเลยเนี่ยพี่แบบอยากจะจัดแต่เช้าเลยเนี่ยผิดไหมเนี่ยอืม
กะเพราไก่นะ